ตอนนี้ 01:37 ประหยัดไม่นั่งแท็กซี่เว้ย นั่งรถเมล์ไปสนามบิน <laughs> ไม่มีที่ไหนเลยนะที่ออกมาแล้วไม่รีบอะแบบว่าเดินมาเฉยๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็รีบอยู่เหมือนเดิมนะ
Przystanek na żądanie.
ลงรถเมล์คันนี้มาที่ป้ายนี้เซ็นทรัลนี่ 11 เราก็ต้องเดินไปทางไหน มาถึงป้าย DW Central นี่ 02 รอรถเมล์อีกคันหนึ่ง
ก็คือป้ายนี้อยู่ข้างๆ Warsaw Central Station
ถ้าเกิดว่าเราขึ้นแท็กซี่มาจากที่บ้านอะราคาประมาณ 380 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถเมล์เราจะใช้เงินไปประมาณ 76 บาท ประหยัดไปตั้ง 200 กว่าบาทเนี่ย
ที่จีพูดมันก็ประมาณ 38 สวอตเทใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้ที่กดดูอ่ะ 46
อ๋อเหรอ วันวันหนึ่งมันราคาไม่เท่ากันเนอะมันขึ้นอยู่กับ demand ด้วยเนอะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์อาจจะคนเดินทางเยอะไง มาแล้วนู่นคันนู้น N32 ลงรถบัส N32
Chopin Airport
02:35 ลงรถบัสตรงนี้ ทางเข้าคือทางนี้ วันนี้อากาศดีหนาวๆหน่อย อุณหภูมิตอนดึกนี้ประมาณ 12-13 องศา ใส่เสื้อธรรมดาตัวหนึ่งแล้วก็แจ็คเก็ตบางๆตัวหนึ่งเข้าไปเลย flight ของเรา 6 โมงเช้านะ แต่ตอนนี้ 02:30 มาถึงสนามบินแล้วสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือมาดูที่บอร์ด เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเราจะออกตอน 6 โมงเช้าใช่ไหม ของเราก็คือไป Amsterdam แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะรู้คือไอตัวเช็คอินน่ะ มันเคาน์เตอร์ไหน มันยังไม่บอกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รอให้บอกเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะ อยากได้ Fast Track ไหม ถ้า Fast Track 39 złoty แล้วก็ Exclusive Lounge 190 złoty แล้วก็ Business Pass Premium 199 złoty แต่ซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่ได้ 12 เดือนเลยนะ อาหารในสนามบิน อันนี้น่าจะเป็นสั่งเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็น่าจะอุ่นให้นะ 17 แซนด์วิชก็ 16 อันใหญ่หน่อยก็ 18 ขนมขบเคี้ยวก็ประมาณ 5 แบบอันเล็กๆ เล็กมากเลยค่ะอันละ 5 นี่ไง บาร์เล็กๆ อันละ 4 อันนี้ 5 อันนี้ตั้ง 10 แน่ สนามบินอะเนาะ อันนี้ของที่ระลึก มีขาย wrap ด้วยอะเอาไป wrap เองใช่ไหม ไม่รู้เท่าไหร่ แต่อันนี้เห็นที่ในเมืองขาย 10 กว่าๆอันนี้ขาย 32 แพงกว่า 2-3 เท่าตัว สรุปนะ เราลงรถเมล์จากตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามาที่ departure เดินเข้ามาปุ๊บ เราก็มาดูที่บอร์ดก่อน ว่าเขาบอกเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้บอก ก็ดูที่ area ก่อน บางทีเขาจะขึ้น area มาก่อน อย่างเช่น A B C ของเราเป็น area C A อยู่นู่น B แล้วก็ C D E ใช่ป่ะ แต่ของเราเป็น C เพราะฉะนั้นเราก็มาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถว C อ่ะปิดไฟทำไมอ่ะ แล้วทีนี้เราก็รอให้ตัวเคาน์เตอร์อ่ะมันเปิด มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเคาน์เตอร์ไหนของเรามัน 201 ถึง 207 เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ 201 ถึง 207 แค่นั้นเอง ตอนนี้เป็นเวลาตี 3:57 แล้ว มันจะขึ้น area ก่อน ตอนแรกอะเช็คอินจะยังไม่ขึ้น มันขึ้นที่ area C ใช่ปะเราก็ไปรอที่ C แล้วอีกสักพักหนึ่งอะมันก็จะขึ้นตัวเช็คอินเคาน์เตอร์ ของเรา Amsterdam ก็ 201 ถึง 207 ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะไปเคาน์เตอร์ไหน เราก็ไปเช็คอิน เดี๋ยวพาไปดูกัน และนี่ก็คือ Area C 201 ถึง 207 ก็คือตรงนี้ ก็จะมีช่องพิเศษ ช่อง Baggage Drop Off แล้วก็ช่องเช็คอิน ถ้าเกิดว่าใครเช็คอินที่อินเทอร์เน็ตมาแล้ว เช็คอินมาเองแล้วอ่ะก็คือมาที่ช่อง Baggage Drop Off ก็คือมาแค่ drop กระเป๋าเฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เช็คอิน ก็คือมาเช็คอิน แล้วก็ drop กระเป๋า มันก็คล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะประหยัดเวลามากขึ้น กระเป๋าใบแรก 15 โลนะ ใบที่สอง 16.8
อ๋อเหรอมันดู
มันดูได้
หนักแต่ว่าไม่หนัก
เมื่อกี้จีกับออฟก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่ถามอะไรเลยว่ะ
ก็โดยมากเลยเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินมักจะเปิดล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมง รอบนี้เราอาจจะกังวลอยู่นิดนึง เพราะว่าเรามีการต่ออีก 2 รอบ คือเราไม่ต้องยื่นตั๋วอะไรเลยนะไม่ต้องปริ้นอะไรมาเลยด้วยซ้ำเพราะเราแค่ยื่นพาสปอร์ตไป แล้วเขาก็จะให้เรียกว่ากระดาษยาวๆ คือ boarding pass มาใช่ไหมแต่เรามีการต่อเครื่องบินอีก 2 รอบ เราก็กังวลว่าเราจะได้ boarding pass ของอีก 2 รอบมาหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องไปเคาน์เตอร์อีกหรืออะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราได้ boarding pass มาของทั้ง 3 เที่ยวบินในครั้งเดียวเลยโดยที่เขาไม่ได้ถาม ก็คือรอบเนี้ยเราอาจจะมีความกังวลอยู่นิดนึง เพราะว่าที่ปลายทางสุดท้ายที่เราจะไปเนี่ยคือประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งได้กิตติศัพท์มาว่าคนไทยนี่คือแบบโดนสัมภาษณ์โหดตม.โหดหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือพวกเราไม่ได้มีตั๋วขากลับ ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกถามหรือเปล่าโดยสายการบินตั้งแต่ต้นทางคือที่นี่เลยจุดแรกเลย หรือว่าเดี๋ยวเราไปต่อเครื่องที่ Amsterdam จะมีการถามไหม หรือว่าสุดท้ายไม่มีถามอะไรเลยไปถึงเกาหลีตม.เกาหลีเขาจะถามตั๋วขากลับไหม แต่เราก็เตรียมตัวมาแล้วแหละ แต่คือแค่ว่าระแวงว่าที่แรกเนี่ยเราจะได้มาแค่ boarding pass ไป Amsterdam แล้วก็ไปถูกถามที่นั่นหรือเปล่า ปรากฏว่าก็อย่างที่บอกคือได้มาครบทั้ง 3 อันเลย คือหมายความว่าเราได้ขึ้นเครื่องบินไปถึงเกาหลีอย่างแน่นอน แต่เหลือแต่ว่าไปเจอตม.เกาหลีแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ตรงนี้เขามีชาเปลด้วยว่ะ โอ้ ประตูเปิดอัตโนมัติด้วย อ้าว แต่เขาเปิดตี 5ถึง 5 ทุ่ม ตอนนี้ประมาณตี 4ก็แสดงว่าไม่เปิดสินะ ใช่ไหมไหนลองเปิดดูสิไม่ได้จริงๆด้วย ศาสนาพุทธของเราน่าจะมีบ้างเนอะห้องทำสมาธิเนอะ ในสนามบินนะ
ห้องสวดมนต์ เนี่ยคือรายการเที่ยวบินทั้งหมดของเรา ถ้าไล่จากข้างบนสุดนะ ก็คือเราเริ่มต้นจาก Warsaw เสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อเครื่องที่ Amsterdam เป็นการ transit เฉยๆ ภายในเขตเชงเก้นด้วยกัน เหมือน transit ในประเทศไทยอ่ะ ก็คือจะถ้าปกติแบบนี้จะไม่มีตม.แต่เที่ยวบินที่2ก็คือจาก Amsterdam ไปที่ ฟองโจวป่ะวะ
กวางโจว
แต่ต้องมีตม.แน่ๆ เพราะว่าเป็นการออกจากเขตเชงเก้น ฉะนั้นเวลาใครที่ขึ้นเครื่องบินกลับเลย ก็คือจากประเทศในเชงเก้นกลับไทยเลยเนี่ย ก็จะเจอตม.เลย แต่อันนี้เที่ยวบินแรกเราน่าจะยังไม่เจอนะ เพราะว่าเป็นในเขต แต่เที่ยวบินที่2อ่ะ Amsterdam ไปกวางโจวเนี่ยน่าจะต้องเจอ แล้วก็เที่ยวบินสุดท้ายก็คือเราไปลงกวางโจวเสร็จแล้วก็ต่อเครื่องระยะสั้นไปที่โซลเกาหลีใต้เลย โดยปกติอ่ะถ้าจะมีคนถามว่าคุณมีตั๋วขากลับหรือเปล่าเนี่ย มักจะนะเป็นสายการบินต้นทางเลย แต่รอบนี้อย่างที่บอกอ่ะขึ้นเที่ยวบินแรกเป็นสายการบินระยะสั้น ถ้าจะถามก็ควรจะเป็นตรงจุดนี้ กลายเป็นว่านี่เราไม่ได้โดนถาม ฉะนั้นจุดของตม.เชงเก้นขาออกเนี่ยจาก Amsterdam ไปกวางโจวเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีถามไหม เพราะว่ามันเป็นออกแล้วไง เขาก็ไม่น่าจะสนใจ เพราะว่าเราได้ตั๋วมาแล้วอะปกติคือเขาถามเพราะว่าถ้าคุณไม่มีขากลับเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ขึ้นเครื่องไง แต่เราตั๋วเนี่ยถืออยู่เนี่ยก็คือเรามีแล้ว ฉะนั้นเราก็คือลุ้นว่าจะมีการถามไหมในระหว่างทาง หรือว่าเราจะต้องไปถึงที่จุดสุดท้ายเลยที่โซลเลยว่าตม.เขาจะปฏิเสธไม่ให้เราเข้าไหม เพราะว่าเราไม่มีตั๋วขากลับ คือไม่ใช่ว่าแต่ไม่กลับนะ กลับแต่ว่า plan เนี่ยมันสามารถ change ได้โอกาสจะอยู่ประมาณ2เดือน ฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะอยู่เพิ่ม หรือว่าอาจจะไม่ได้กลับที่จุดสุดท้าย อาจจะไปต่อที่อื่นอีก ซึ่งยังไม่แน่นอน เราก็เลยยังไม่มีแต่เราก็เตรียมไว้แล้วแหละ ถ้าเกิดเขาถามเนี่ยเราจะพูดว่ายังไงบ้าง ฉะนั้นในตรงนี้เดาเอาว่าน่าจะไปถามที่ตม.เกาหลีจุดสุดท้ายเลยมากกว่า
จากตั๋วนี้นะ จะเห็นว่าเราเดินทางออกจาก Warsaw แล้วเพื่อที่จะไปปลายทางที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ทีนี้จาก Warsaw ไป Amsterdam เนี่ยมันอยู่ในเขตเชงเก้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องผ่านตม.แล้วจาก Amsterdam ไปต่อเครื่องอีกทีหนึ่งที่กวางโจวไอ Amsterdam ไปกวางโจวนี่แหละมันออกนอกเชงเก้นแล้วไง เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านตม.ที่ Amsterdam แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่กวางโจว จากกวางโจวแล้วก็ไปโซล อันนี้ก็ปกติแล้ว แต่ทีนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า เราเช็คอินในอินเทอร์เน็ตมาแล้ว เช็คอินได้ขาเดียวนะ แต่ไอ้ขาเนี้ยเช็คอินไม่ได้ เราก็เลยอ๋อสงสัยมันต้องผ่านตม.ไง แล้วเขาก็ต้องเช็ควีซ่าเรา แล้วก็เลยเช็คอินไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าเขาก็คงให้ตั๋วมาแค่ตั๋วเดียวแหละ ทีนี้ก็เลยกังวลว่าเขาจะถามเราว่ามีตั๋วขากลับประเทศคุณไหม เพราะว่าพาสปอร์ตเราเนี่ยมันเป็นพาสปอร์ตไทยใช่ปะแต่เราไม่ได้ไปไทยไง เราไปเกาหลีใต้ เขาจะถามเราแน่ๆเลยว่าแล้วตั๋วขากลับประเทศคุณอะมีไหม เราก็เตรียมตัวซะอย่างดีเลย ไม่รู้ว่าเขาจะถามที่ไหน จะถามที่ Amsterdam หรือจะถามที่ Warsaw ตอนเช็คอินไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เช็คอินมาเที่ยวเดียว แต่อันนี้ยังไม่ได้เช็คอิน แต่เขาให้ boarding pass มาทั้ง 3 เที่ยวเลย แล้วเวลาเราซื้อตั๋วเราซื้อตั๋วครั้งเดียว เพราะฉะนั้นกระเป๋าอ่ะ มันก็จะ check through ผ่านไปที่กรุงโซลเลย ไม่ต้องไปแบบว่า Amsterdam ไปรับกระเป๋า ไปกวางโจวรับกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องก็คือ check through ไปที่กรุงโซลเลย แนะนำก็คือให้ถาม make sure กับเขาอีกทีนึงว่าเอ้ยกระเป๋าว่ามันจะ check through ไปที่โซลเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่โอเค สบายใจ เพราะฉะนั้นพอเราเดินทางจาก Warsaw ไปถึง Amsterdam แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องผ่านตม.แต่จาก Warsaw ไป Amsterdam ไม่ต้องผ่านตม.นะ พอเราไปถึง Amsterdam ปุ๊บเรากำลังจะขึ้นเครื่องอ่ะมันต้องผ่านตม.เพราะฉะนั้นตอนที่ตม.เนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้อยู่เกินวีซ่าถูกไหมเขาก็คงจะปั๊มออกให้เราเฉยๆ แต่ทีนี้พอไปที่กวางโจวก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเราแค่ไปพักเครื่องไป transit เฉยๆเขาไม่ได้ผ่านตม.อยู่ดี
ผ่านผ่าน เคยไปต่อเครื่องที่จีนอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะเรา transit
ทีนี้มันก็จะไปตื่นเต้นอีกทีหนึ่งก็คือตรงที่ตม.โซลนี่แหละว่าเขาจะถามเราไหมว่ามีตั๋วขากลับไหม มีตั๋วขากลับประเทศคุณไหมอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราก็เตรียมไว้แล้วว่า ก็เดี๋ยวจะออกทางเรือไง มันนั่งเรือไปญี่ปุ่นได้ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปญี่ปุ่น แล้วเขาจะถามอีกไหมอ้าวแล้วคุณไม่กลับประเทศเหรออะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวไว้หมดแหละ
ทำไมคุณไม่ซื้อทุกอย่างไว้ตั้งแต่ต้นเลยล่ะ
มันอีกนานไง ฉันเดินทางตลอดเวลาทั้งปี ไม่สามารถที่จะวางแผนระยะยาวขนาดนั้นได้ เพราะมันอีกตั้ง2 เดือนอะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ security check แต่เขาไม่ได้ให้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะ ผ่าน security check ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่ต้องควรระวังในการผ่าน security check ก็คือเขาก็ตรวจทั้งคนทั้งของใช่ไหม อย่างแรกเลยก็คือของเหลว ต่อชิ้นต่อขวดห้ามเกิน 100 ml ถ้าเกิดมีหลายชิ้นก็แพ็คใส่ถุงซิปล็อกเขามีรูปบอกอยู่ แล้วก็อย่างที่สองก็คือพวก power bank ห้ามเกิน 32,000 ที่ต้องระวังมากอย่างหนึ่งคือพวกของมีค่าชิ้นเล็กๆ เห็นบางคนมีนาฬิกา มีสร้อยคอ มีมือถือ อะไรอย่างนี้ก็คือให้รวมใส่ในกระเป๋าเป้ของเราไปเลย เพราะว่าเห็นมีคนแบบต้องถอดมาใส่ในตะกร้า เขาจะให้เราเอากระเป๋าวางบนตะกร้า คือมีนาฬิกา มีอะไรนี่ถอดวางในตะกร้าหมดเลย มันก็คงไม่มีใครขโมยหรอก แต่ว่ามันเสี่ยงในการที่จะลืม เพราะเคยแล้ว เมื่อก่อนเรามีเข็มขัด ลืมไง แล้วพอวิ่งกลับมาเอาอีกทีหนึ่งอะไปไหนแล้ว ถ้าตัวเราผ่านเครื่องตรวจมาเร็วกว่าของเนี่ย โอเค เราวิ่งมาเหมือนวิ่งมาดักทันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่านไอ้เครื่องตรวจแล้วมันเสียงติ๊ดๆอ่ะเขามาตรวจเราอะไรเงี้ย ก็ของเราอาจจะผ่านไปแล้ว
ของมันชิ้นเล็กไง พอมันชิ้นเล็กปุ๊บมันก็จะตกหล่นได้ง่าย
อ่าใช่
หรือคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาอาจจะหยิบไปผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ในกระเป๋าใบเดียวกันอ่ะ มันก็จะเป็นชิ้นใหญ่ไงเราจะเห็นได้ง่ายกว่า
อย่างรอบเนี้ยเอาก็มีมือถือพาสปอร์ตอะไรพวกนี้เอาก็ใส่ในเป้นี้ไปเลยแล้วก็วางใส่กระบะไปเลยอะไรอย่างนี้แต่เห็นคนอื่นแยกออกมาวางวางวางมันก็ไม่จำเป็นไงเพราะว่าสิ่งที่เขาให้แยกออกมามีอย่างเดียวคือถ้าเรามีโน้ตบุ๊กหรือมีแท็บเล็ตอันใหญ่อ่ะก็จะต้องแยกออกมาวางข้างนอกต่างหาก
ตอนนี้คือเราผ่าน security check มาเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาปุ๊บ เราก็มาดูที่บอร์ดอีกทีหนึ่ง เพราะบอร์ดเขาจะบอกว่าเราจะต้องไป gate ไหน แต่จริงๆแล้วเขาบอกไว้ในตั้งแต่ boarding pass แล้ว แต่เราก็มา confirm อีกทีหนึ่งไง เพราะว่าบางที gate มันเปลี่ยนได้นะ ทีนี้ของเราอ่ะก็คือเป็น Amsterdam ก็คือ gate ที่ 32 ของเรา gate 32 เราก็มาดูที่ตรงนี้ 32 ใช่ไหมก็ไปทางซ้าย จาก Warsaw จะไป Amsterdam สังเกตว่าเราไม่ผ่านตมเลยนะ เราผ่าน Security Check มาแล้ว แล้วก็นี่ก็คือหน้า gate เลย ไม่มีตม gate เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดินยาวมากอะที่โปแลนด์เขาชอบทำรูปเป็นรถเข็นนะ อันนี้คือเครื่องบินที่เราจะขึ้นนะของ KLM ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว และเครื่องของเรานี้ก็คือลำนี้นั่นเอง นั่ง KLM นะ ไปต่อที่ Amsterdam เขาให้เราเป็นคนสแกนเองอ่ะ ดีว่ะ ดูนะ
Dokładnie.
แปงโอ <laughs> Final call แล้วนี่ แถวสุดท้าย อันนี้จีเป็นคนเลือกเอง 28F
Wi-Fi on board
เสียตังค์ไหม Morning
Just before landing, I'll come back with the arrival information, and for now, I wish you a very pleasant flight on board.
ล้อหมุน
A very good morning, dear passengers. My name is Bart Hendricks, and on behalf of the entire crew, things about the safety on board, and out of respect of everyone's privacy, at all times when charging, charging of electronic devices not allowed during taxi, takeoff and landing. If your device produces smoke, gets hot or shows signs of damage, unplug the device from charging immediately and
มาดูนะว่าเขาโอ้ไม่โยน one two three.